นี่น้ำจิ้ม นี่เราต้องโชว์ก่อน นี่ หมูย่าง ต้องลองก่อน โอ้ นี่ เห็นไหมอ่ะ มา ก็จะย่างใส่ โอ้ สองแผ่นสองแผ่นสองแผ่น สามชั้นสไลด์ เอาเห็ดมาย่างเลย เห็ดย่างลงไปเลย กระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็น โอ้ ทอดให้เกรียมๆแล้วเราจะย่างให้กินกระเดียม พระเจ้า โอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอาเห็ดมาใส่เอาเห็ดมาใส่ฝั่งนี้หน่อย เห็ดตัวเห็ดไม่สุก เห็ดไม่สุก นี่เขี่ยไปทางโน้น นี่ จากนั้นเราใส่กิมจิ ถ้ากินไม่หมดเราจะเอาไป ใส่กระปุกแล้วแช่ตู้ นี่ คน นี่ค่ะ หอมกิมจิย่างหอมมาก ว้าว ว้าวควันขโมงสูงเฉงเลย เราจะปิดแก๊สแล้วเอ้ยไม่ใช่เราจะปิดเตา จะกินกันก่อน หมูย่าง ย่างกิมจิด้วย แบบว่า เดี๋ยวเราจะลองหมู จิ้ม นี่ กินกับกิมจิ ลองกินกับกิมจิ แล้ว ทุกคนร้อนมากเลย ว้าว นี่ กิมจิ กิมจิไอ้นี่ กิมจิแล้วก็ หมูสามชั้นสไลด์ พร้อมกับ เห็ดเข็มทอง อร่อย เป็นอะไรที่ไม่เคยกินแปลกใหม่เหมือนกันนะ มันจังนกด้วย คน เห็นกระถางไหมเอาไปปลูกต้นไม้ อร่อยอะ อร่อยเฉย นี่ เห็ดเข็มทองกิมจิและ สามชั้นสไลด์ จิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะบ้านเรา ตอนแรกกินกับแค่โคชูจัง อร่อยมาก เห็ดเข็มทอง เดี๋ยวจะเอา มันจะชิ้นใหญ่ไป เห็ดเข็มทองพร้อมกิมจินะคะ จิ้มน้ำจิ้ม เข้าไป อร่อยอ่ะ ก็จะกินแค่นี้สงสัยต้องย่างให้หมดเลยอ่ะ ก่อน นี่ มีน้ำต้องมีน้ำอารมณ์ โอ้โห กิมจิ ไหน อุ้ยเยอะไป กิมจิบวกหมูสามชั้นบวกเห็ดเข็มทอง ทุกคนดู นี่ ทุกคนอยากให้ดูฝั่งนี้ นี่ ดู อร่อยมาก โคตรอร่อยอะ ก็คือมันจะเข้ากันด้วยนะ พอมเห็ดเข็มทอง อ่ะงั้นอยากไปด้วยกันหมดก็ไปเลย นี่ คนดู จ้วง ปาด นี่ เยอะไหม กินปิ้งย่าง บ่อยไม่ดี จะอร่อย อร่อยมากเลยอะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถนะ เพราะว่าเรามาอัดข้างล่าง มีเสียงเด็กเหรอ กิมจิหมูสามชั้น กับน้ำจิ้มหมูกระทะ มันฟินอ่ะ มันฟินอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาย่างให้เลย อร่อย น้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดนิดๆนี่ อันไหนอะ จิ้มหมูกระทะไป มีกิมจิตกด้วย เราก็จะปาดไปไม่แน่ใจว่าเผ็ดเพราะ มีรสชาติเผ็ดเพราะน้ำจิ้มหรือว่าเพราะกิมจิแต่กิมจิส่วนใหญ่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ มาเปิดเตากัน กินต่อกินต่อ ร้อนยัง โอ้ยังไม่ร้อนแต่เราเอาหมูลงก่อน นี่ เพิ่มเข้าไป อุ้ย เห็ดกระเด็นกระดอน เลยเป็นน้ำโค้กเลย เอาเห็ดก็มา ทุกคน อย่าลืมไปลองกินกันนะ มีเห็ด เข็มทองกิมจิแล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ไม่ต้องซื้อเยอะนะซื้อนิดเดียว สักวันเดี๋ยวเราจะมีสตูดิโอ กันเสียงรถวิ่งผ่าน <laughs> คุยตรงนี้เดี๋ยวมันต้องโอ้ต้องเอามันหมูลง ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่หมดซะแล้ว แต่ว่าหมด โอ้ หมูน่าจะเริ่มสุกแล้วเพราะมันเป็นสามชั้นสไลด์ไม่ต้องไอ้นี่นาน นี่ตัวสุดท้าย กิมจิ นี่เทลงไป ฟินสุดๆไปเลยจ้า ก็ทุกคนคะ สำหรับคลิปนี้นะมันก็จะยาวเกินไปแล้วเนาะ ก็ เราจะมาลากัน ด้วย กิมจิของเรากันนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลืมอย่ากด อย่าลืมอย่ากดไลค์ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอื่นด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยาก ดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ติชมได้ในคลิปของเราได้เลยนะคะ ติเพื่อก่อเราจะนำไปปรับปรุงนะคะทุกคน มีรถมาอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไปกินให้หมดแล้ว สำหรับคลิปบ๊ายบายนะคะ เจอกันค่ะ